สบายดีท่านผู้ชมมื้อนี้ พามาเบิ่งล้างเห็ดจ้า จะไว้หนึ่งไว้ในตู้เย็นเนาะ หนึ่งแล้วก็เอามาไว้เก็บรักษา หนึ่งรักษามาตากแห้งนี่หลายแนวไผกะว่าเนาะ ไปหามาได้บักกะหลายท่านผู้ชมนี่ สีมือยายไปหาเนาะทุกคน สีมือแม่ saosee เด้อเพิ่นไปซอกมามื้อวานก่อน นี่ล้างหลายๆน้ำเนาะ พุ่นตี้บักหลายพุ่นได้แล้ว20 โลท่านผู้ชม พ่อน้ำหลายโพดละแม่ สาวขี้ลายกับสองน้ำ นะ มาเบิ่ง มาส้มกันเลยจ้า saosee ก็สิไปขลุ่นให้แม่เฒ่าเนาะ ขลุ่นให้แม่ยาย ย่านลูกให้เนาะก็สิเล็งๆเนี่ยเนาะทุกคนเนาะ หน้าตา นี้ วิธีล้างง่ายๆท่านผู้ชม นะ ล้างให้ยายเนาะ นึ่งไว้เฮ็ดแห้ง นึ่งแล้วก็ตากแห้งเนาะถ้ามีแนวอบก็อบเนาะทุกคนไว้กินยามนั้น ยามนั้นบ่ได้มีได้ยามนี้ถือว่าขายถูกสุดเลยเนาะโล120 บาทเขาจะขาย บาทสามสิบประมาณ6-70โล8คันเอา20 โลขึ้นไปก็โล80เป็นเงินกีบบ้านเฮาก็โล80เป็นเงินกีบโล80,000จ้าถ้าเอา20 โล ถ้าเอา35 โลก็โล85เนาะทุกคนเนาะ คือกัน5,000 กีบเนาะ งามล้างสะอาดจ้า นี่ สวยงามทีเดียว มีแต่เห็ดเพาะหนังเบิดเด้อ เห็ดเพาะหนังเนาะ เราจังล้างอีกบาทหนึ่ง สวยงาม สมคำล่ำลือหนัง เห็ดเพาะหนังงาม มีเวลาออกมาช่วยแม่เฒ่าเพราะว่าน้องเทนอนอยู่ในห้องเนาะกินบ่สบายเลยให้นอนอยู่ในบ้านแช่น้ำเกลือเลยเด้อทุกคนเนาะเพราะว่าได้ทำการแช่น้ำเกลือเบื้องต้นเลยนั่นเห็ดเพาะอ่อนๆอ่อนๆจ้านี่แต่อ่อนๆงามๆเด้อท่านผู้ชมเด้อสร้างใหญ่ซักท่านผู้ชมแต่ก็จังมาเก็บหมากแตกเนาะมันแตกแล้วแต่โดนได้มันบ่ได้แตกใหม่งามๆท่านผู้ชมอ่อนๆสวยๆกันทั้งนั้นจะเป็นศาสตร์หน่วยใหญ่แต่นี่ปุ้ยใหญ่แท้ใหญ่ว่าเนาะทั้งใหญ่ทั้งอ่อนท่านผู้ชมเอ้ยงามเลยแถวนี้ไปเฮ็ดเบิ่งติท่านผู้ชมล้างแล้วก็นึ่งเนาะนึ่งใส่ถุงแล้วออกมาตากจ้ะ
ว่าอยากกินตัวน้อยๆข้อยอยากกินตัวใหญ่เนี่ยนี่
เอ้าเขาคิดว่ามันบ่อ่อนเด้ก็ว่าสิว่าซั่นอันใหญ่เขาแฮ่งมักเขาอย่ามันแก่อันใหญ่ ล้างซอยยาย ตกยามแล้งมาพอได้กินนำยายเนาะ ยายตากแห้งเด้ ปีหน้าซ้ำสิกินเห็ดละโงกเห็ดเพาะนี่ อยู่สวนเห็ดละโงกก็ออกเลยจ้ะ ทั้งเห็ดละโงกทั้งเห็ดปวกออกโอ้ย
อ้าวชีวกรที่ยินอย่างนี้
มันใหญ่หลายเนาะ
มันของใหญ่
ตื่นแล้วปะจ๊ะ แกะลูกตื่นมาทำส้มเนาะ เก็บอีกบาทสุดท้ายมันพ่อ
วานนี่แห้ง ล่างแห้งแตกแทก
บ่หลายอยู่ห่ม
อยู่นี่นะมันแดด อันนี้ค่อยใช้กระทงหมดเลยใช้กระทงโต
เบี้ยอีก
หอยหั่น บ่บัดนี้หันว่าบ่มักแนวนี้อีกว่ะ ให้ใช้ใหม่ว่ะ ใช้ตัวแนวกระทงโล
ท่านผู้ชมขอบคุณหลายๆเด้อที่เข้ามารับชมจ้ะนี่ๆสำเร็จแล้วเนาะ สวยงามจ้ะเอาไปนึ่งแล้วก็เอามาตากแห้งเนาะมีตัวบักใหญ่เบิ่งติ เห็ดเพาะหน่วยบักใหญ่บักใหญ่อ่อนๆเด้อท่านผู้ชมเด้อ เด้ปาดเบิ่ง อ่อนๆเนาะ สวยงามจ้ะนี่ รับชมได้เลย แม่เฒ่าไปหาจนหลังกดหลังแข็งเนาะแบกมา เบิดหน่วยผู้ว่าซั่นเข้าป่าจนสามเทื่อบ่มีไผไปเอาเนาะ อยู่ป่านั้นเนาะแล้วก็รวยเละติแม่เฒ่า มีแต่เอื้อยเนาะไปกับเราสองคนไปเพาะเห็ดทุกคนนี่ จักสิกินจักสิขาย saosee ว่าให้เพิ่นกินเนาะเอาไว้เฮ็ดไว้กินเองเฮา ขอบคุณหลายๆเด้อที่เขามารับชมจ้ะ ขอบคุณมากๆนี่ผลงานของยายเนาะแม่ saosee เองจ้า
หัวใช่
บ๊ายบายขอบคุณหลายๆเด้อขอให้ทุกคนร่ำรวยร่ำรวยเด้อที่เขามาเบิ่งคลิปนี้เนาะ saosee กับแม่เป็นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ saosee หน่อยเด้อทุกคนบ๊ายบาย มือใหม่เนาะมือใหม่